อุ้ย อุ้ย นอนตื่นแล้วบ่นี่เฮ้อ
พอได้มีหมู่เว้ายืนบ่ครับ
ขาใหญ่แห่งโคกหนองนาครับ
สบายดี
เอ
ถ้าถ้าจะมีมาอยู่นี่สั่งโดดพอได้มีหมู่ถ่ายคลิปอยู่ตัวนี้
้ยเพิ่นน่ะ เอ
อืม
อน่ะ
โอ้ยุ่งยุ่งยุ่ง
อารมณ์ดีแท้ว่า
เดี๋ยว
อืม
บินมาก
อารมณ์ดีแท้น้อ เออ ขานี่น้อเพิ่นน่ะ
อืม
<laughs> โอ
ไป้ไงไปไง
ว่างหันคือไห้วะ
ให้
<laughs>
แม่มาให้กินนมให้
โอ้ โอ้เศร้าไห้แล้วน้อ
มันจะบ่อยากเบิ่ง
อืม
พุ่นน่ะ โอ้ย เป็นตาคันแท้
กินนมก็ให้
เป็นตาคันแท้ๆเลย เอ้ยน้อ
ขาวจั๊วะเลย
<laughs>
ไว้มันเบิดก่อนโอ้ย
เออ
บ่เบิดบ่ได้
มันกำลังออก
แม่น
มันกำลังออกมันกำลังออกมันกำลังออก
ยุงมาแล้ว ยุงมาแล้ว
โอ้ยุงกำลังออก
<laughs>
ซุ้มเกาหลีหลายโพด
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้พระเอกไง
โอ้นะโอ้
สวัสดีครับ
พุ่นน่ะ
โอ้ สวัสดีช่องสั่งรถน้ำครับ
โอ้
ฝนตก
ยูทูบเบอร์ช่องดังช่องใหญ่
วันนี้ <laughs>
กำลังฮิตในกำลังฮอตในตอนนี้ครั้บ
โอ
คนดังเมืองอุดร
ย บารมีสั่งรถบารมีอายันบารมีพี่บ่าวนี่ล่ะ
คนดังเมืองอุดร
บารมีลุงพลเออ
ส่งบารมีพี่บ่าวนั่นล่ะส่งเสริมให้
มีนามว่า
ยุคนี้ตอนนี้ต้องทีมงานบ้านนาครับ
โอ้ครับพี่น้องครับ
ไอ้หำเคียวแห่งลุ่มน้ำ
<laughs> ไอ้น้ำเคี้ยวแห่งอ่าเขื่อนห้วยหลวงตัวเนี่ย
เออ
บ่มีแม่น้ำน้ำมูได้อยู่บ้านก็ถือว่า
เออเนาะ
เป็น
อืม
โอกาสดีครับที่ได้กลับมาเห็นภาพบรรยากาศที่โคกหนองนาอีกนะครับถือว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง
ครับ อืม ครับ
ครับตอนนั้นจากไปนาแล้งเนาะไปพุ่นแต่ยามแล้งกลับมานี่ยามปลายฝนแล้วนี่สิปลายฝนแล้วนี่
แม่น โอ้ย
เขียวขจี
บ่แม่นสิพอปีแล้วบ่
มาแล้วครับมางานพ่อใหญ่ประมาณห้าเดือนครับประมาณห้าเดือน
แม่นบ่ อืม ห้าหกเดือนเนาะ
ครับจังได้กลับมาอีกก็ได้มาเห็นความเคลื่อนไหวของพี่บ่าวสองปีเราสร้างมาแล้วจ้าเถีย
อืม
บ่มีเงินบ่มีเงินมันเป็นจังซี่ล่ะ
พี่บ่าวก็ต่อเติมไปเรื่อยๆครับต่อเติมไปเรื่อยๆพี่บ่าวอ่ะ
<laughs> แม่นครับ
คันอยากให้แล้วก็เอามาซอยสิได้แล้ว
บ้านซอง <laughs> บ้านซองนี่คือสิ่งสำคัญพี่น้องก็คือนกก็ยังเห็นหั่งซะก่อน
อืม ครับ
ก็ยังพี่บ่าวเสมอครับเห็ดหม่องอยู่หม่องเซาซะก่อนอันอื่นก็เอาเป็นรองซะเอาหม่องอยู่หม่องเซาหม่องนอนเนาะบ้านนี่สร้างเที่ยเดียวมันได้อยู่จนหลายปีเด้ครับสี่สิบห้าสิบปีพุ่นเด้ครับ
อืม เออ แม่น แม่นครับ
รถนี่ซื้อคันเดียวมันก็ใช้ได้อยู่แต่มันใช้บ่ได้โดนซ้ำบ้านเด้เนาะเพิ่นว่าเพราะฉะนั้นเราเอาเอาบ้านซะก่อนบางที่มันได้หลับได้นอน
<laughs> ครับ
ครับ
โอ
ก็ดี้ใจครับสั่งโดดครับที่ได้มาตรงนี้
โอ้ ดีใจดีใจคือกันครับ
ถามไอ้ซ้ายดิน้องซ้ายมาหานะ
บ่เป็นนั่นน่ะ
ผม ครับ
พ่อดอก
มันไปได้ทุกเผ่าเลยดิ
ว่าสภาพมันเขาได้ทุกเขาเลยโอ้มี
<laughs>
โอ้
เออ
ว่าทาสิ่งดีมอเนี่ย
ไอ้คุณอาวนี่
บรรยากาศอบอุ่นครับมื้อนี้ครับโคกหนองนา
ประทับใจตรงไหนที่บ่าวเอไปถ่ายคลิปสำหรับการดูชนเผ่าหนึ่ง
ประทับใจแล้วไปหา
ที่
เบิ่งผู้สาวอาบน้ำ พอได้เบิ่งน้ำแน่
บ่ แต่ได้เบิ่งคลิปบ่าวเอ หลายๆคลิป
ครับ
ที่ประทับใจก็คือบ่าวเอเข้ากับชนเผ่าเข้ากับกลุ่ม เอ่อชนเผ่าต่างๆแล้วก็กลมกลืนได้ดี
เขาคือ
อ๋อ
แล้วก็
ว่า
ครับผม
สามารถ present นำเสนอ
ไหล
วีซ่าเพิ่นดิ
นำเสนอ
ต้องต้องต้องขอบ
ให้พี่น้องได้รับรู้
ต้องขอบคุณอาจารย์
เออ
เออได้ได้
เอ้ย
อาจารย์
ได้วีซ่าจากพี่เบาไป
อาจารย์นะ อาจารย์นิพนธ์บ่
บ่ได้หรอก
เออ
โอ
ได้ไป
้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้สอนจังซี่จังได๋
ได้ไปเครื่อง <laughs> ได้ไปเครื่องหนึ่ง
โอ้บ่นิพนธ์รอบ่บ่นี่บ่นิพนธ์รอบ่
ครับครับโอ้
บ่นิพนธ์รอเนาะ
ได้การได้มื้อนี้
เบาเอไปสานต่อเอาล้นแก้วเลย
<laughs>
คือทุกคนนี่คือมีไฟอยู่ในตัวมีแสงอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
เพียงแต่ว่า เอ่ออย่างนิพนธ์ก็คือเป็น
จุดประกาย
ดวงอาทิตย์
อืม
แล้วทีนี้ก็มีคือมีดวงดาวที่
อืม
มีแสงอยู่แล้ว
โอ้
ครับ <laughs>
ถ้าเกิดว่าแสงของดวงดาวที่ เอ่อเปล่ง
เอา
รัศมีออกไปนั่น
ครับ
ทุกคนก็มีแสงของเจ้าของแล้วก็
ปีหน้าได้อีกดิ
เอามารวมร่วมกัน
ปีหน้าได้อีกดิ
อืม
ปีหน้าได้อีก
เฮ็ดให้มันแสงมันเจิดจ้าออกไป
ครับ
คืออย่างบ่เอนี่คือกัน
ครับ
อืม
ได้ เอ่อเรียนรู้จากนิพนธ์มาก่อน
แม่นแม่นแม่น
ครับ
แล้วพอเรียนรู้เสร็จแล้วปุ๊บนี่บ่เอมีแสงอยู่แล้วคือสามารถ
ครับ
เปล่งรัศมีได้ด้วยตัวเอง
โอ
นี่เปรียบ้เทียบได้ง่าย
ครับผม
ครับ
โดนไปแห่งสีแสงไหล
ๆบ่คือบ่คือช่องแสดงโมงเด้
ครับ
เว้าบ่ทันเป็น
สิเปิดไปเลย
ครับ
เว้าบ่เก่งนำเสนอบ่เป็น
ครับ
ก็เลยคนติดตามบ่ค่อยหลาย
อืม
นะครับ ฉะนั้นเราต้องเรียนรู้นำเบานิพนธ์นำเบาเอหลาย
ครับ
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 โอ
ๆว่าเราควรนำเส้นอแบบใดให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบในสิ่งที่เราลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
อืม ครับ
แม่นบ่ช่างโลด
เออแม่นๆครับผม
นี่ล่ะ
ไปอยู่กับเพิ่นก็มีความสุขพี่น้องทางฝั่งลาวเพิ่นต้อนรับดี
อื
เพิ่นใช้ภาษาอันเดียวกันครับ
ม
อ๋
มันเว้า
โอ้
อ
กินข้าวเหนียวคือกันนะครับ
เว้ากันรู้เรื่องเลยเนาะ
แต่ว่าได้เบิ่งคลิปเบาเอ่อเบาเอหลายๆคลิปก็คือประทับใจก็คือคลิปไปอั่นเสียหญ้านะ
โอ
ครับ
้
เก็บไปเสียหญ้าแล้วไปเก็บ
ครับ
แม่นดอกว่าของผมบ่วางสั้น
ฮะ ว่าได
โอ้นั่งนี่คือขาวแล้ว
อันต้องเรียนในทราบนะครับ คือวิถีชีวิตที่แท้จริงของเพิ่นครับมันจะอาบน้ำยุงสั่นกินยุงสั่นเพียงแค่บ่
อืม อ๋อ
อืม
บ่มีผู้ใดไปไปถ่ายทอดให้อีกมุมมุมหนึ่งของโลกให้คนได้เห็นซื่อๆครับ
อ๋อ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 
โอ
อาๆ
ผมบังเอิญผมไปถ่ายจุดประกายให้คนได้รู้ว่าเฮ้ยวิถี
้
อืม
ชีวิตแบบนี้มีอยู่จริงครับมีมีอยู่อีหลีครับ
อื ม
ห้องน้ำห้องท่าเพิ่นก็บ่ค่อยปานใด
<chuckles>
บอกง่ายคือมันย้อน
อืม
ขึ้นไปประมาณห้าสิบปีของประเทศไทยเนาะ
ครับบ่บ่เคยเห็นครับปานนั้น
เออ
ไฟฟ้าบ่มี แล้วก็กินน้ำก็ยังกินน้ำสร้างอยู่แม่นบ่จังโลด
อืม ครับ
แม่นๆ
อืม
นั่นล่ะแต่กี้ประเทศไทยคือกัน
แต่ชนเผ่ากะมุกับชนเผ่าม้งนี่แตกต่างกันผมสิไปสองชนเผ่า
อืม
อืม
ชนเผ่าม้งเพิ่นสิกินข้าวเจ้าชนเผ่ากะมุเพิ่นสิกินข้าวเหนียว
อืม อื
อืม
ม
ข้าวเจ้าเพิ่นบ่ได้หุงแล้วๆคือบ้านเราเดะชนเผ่าม้งอันนี้อันนี้รู้ได้เลยว่า
บ่
สำหรับผมโอ้แทนที่สิหุงเราแล้วให้มันพอดีน้ำเราเรากินโลดคือบ่เฮ็ดจั่งซั้น
อืม
อืม
แต่ด้วยบรรพบุรุษเพิ่นปลูกฝังมา
เอามานี่มานี่
เพิ่นเอาไปไปแช่น้ำกิน
อุ้มหน่อย
อืม
เอามานี่โอ
ยุ่งยุ่งยุ่งไง
้
แช่น้ำกิน
อืม
อันอันนี้บ่แม่นว่าอิหยังนะครับเขาเจ้าบอกว่าแต่กี้ชีวิตลำบากบ่มีหยังสิกินกับเขาอันนี้ผมศึกษาจากผู้เฒ่าเด้เนี่ยอันนี้
อืม โอ
เออ
เพิ่นว่า
้
แต่ตอนนี้ถึงแม้จะรวยแค่ไหนเพิ่นก็ยังกินแบบนั้นเพราะว่าตั้งแต่บรรพบุรุษเพิ่นพาเฮ็ดมาเอาข้าวแช่
อืม
อืม
น้ำกิน
โอ
อืม
ชีวิตลำบากเราบ่มีหยังสิมากินกับอ่าข้าว
้
อืม
มิฉะนั้นแล้ว เอาน้ำรองให้กลืนเขาลงซื่อๆเนี่ยอันนี้คือข้อมูลเริ่มต้นตั้งแต่
โอ้
อ๋
บรรพบุรุษเด้ครับคุณอาครับ
ครับ
อ
แล้วบ่มีแนวกินปุ๊บบักพริกตะไคร้ขิง
อืม
เพิ่นจะเอาพวกเนี่ยมาจ้ำกับเกลือ
อืม
อืม
กินเพื่อที่จะให้ได้รสชาติของเครื่องเครื่องนะครับเพราะว่าจะเป็นขิงตะไคร้เพื่อที่จะให้มันเรียกน้ำย่อย
อืม
โอ
กลืน้เขาลงได้ง่าย
โอ้โอ้โอ้
ครับ
อันนี้บานี้ถึงแม้เขาจะสิรวยปานใดเขาเจ้ายังกินจังซี่ได้บัดเนี่ยเ
อ่า
ผมยุ่งยุ่งเขาไปบ้าง
พราะว่า บรรพบุรุษพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดมาจั่งซั้น
อื
อ๋
ม
นี่นี่คือผมได้ไปศึกษาตรงนี้เลย
อ เป็นสั้น
โอ
ถึ
้
เนาะ
งแม้ว่าจะรวยแค่ไหนเขาก็ยังกินแบบนี้
อืมอืมอืม
เพราะว่าแต่พอแต่แม่ความลำบากเพิ่นว่าลำบากแฮง
อืม
ชีวิตเนี่ยโอ้สู้แต่ความอดทนของเจ้า
อืม
อืม
แข็งแกร่ง
โอ
อาศัยอยู่น้ำพุ
จังรถ้
ครับ
น้ำดอย
พยายามต้องหีบมันเพราะว่าแสงมันบ่เห็นสุดคนรอ
โอ
ต้องมาหมดแส้งใกล้ๆนี่เออนี่นี่
มุมนำ
อืมเอาแสง
อ่า
นี่
ใกล้ๆไปเนาะ
นี่เออ
อ๋อมุมผิดครับมุมผิด
เออ
นี่เห็นว่าชัดขึ้นบ่ล่ะ
ครับครับ
เออ
กะกะเพิ่นก็ได้ไปศึกษาอีกมุมมุมหนึ่งของโลกครับคุณอาครับ
อืมอืม
ครับ
ในสิ่งที่คนบ่เห็นก็ถือว่าขอบคุณหลายๆที่พี่น้องเพิ่นให้การตอบรับเป็นอย่างดี
อืม อืม
ครับ
บ่ว่าสิเป็นเอาเว้าของของม้งก่อนคนม้งเพิ่นจะ
ครับ
ใจเด็ดเดี่ยว
อืม
ผมยอมรับจิตใจเพิ่นใจเด็ดเดี่ยวครับ
อื
เด็ดเดี่ยวอีหลีแข็งแกร่ง
ม
ก็ก็แตกต่างกันเรื่องของภาษากับขมุนะขมุนี่ก็คือ
ครับ
เก่งบอกเลยว่าเขาเจ้าถึงแม้ว่าเขาเจ้าบ่มี
อืม
แต่เขาเจ้าสิดิ้นรนเด้ครับ
อื
อืม
ดิ้นรนหาอยู่ให้กุ้มปากเจ้าของ
ม โอ
จะบ่จะ
อืม
้
บ่ขี้คร้าน
ครับ
ถึงแม้บ่มีจะบ่บ่อยู่แบบทุกข์เด้ครับทุกข์แต่อยู่แบบพยายามหานะครับแต่แต่ดิ้นรนตลอด
อืม อืม
อันนี้คือผมไปเห็นความขยันของเพิ่น
อืม
อื
ครับ
ม
ย่างนี่มื้อละห้าหกโลพุ่นนี้ครับคุณอา
อ่า
ป๊าดโถ
ขึ้นภูเขาครับผมไปพิสูจน์แล้วเจ็ดกิโลครับผมย่าง
โอ้
อันนี้คือเรื่องจริงครับ
อืม โอ
อืม
ไปล้องมันก็แต่ผมนี่โอ
อื้
ยน้ำเบิดซองขวดแล้วเขาเจ้าบ่ทันได้กินแต่คำอยู่
ม
อื
เขาเจ้าเกิดความเคยชินครับสังเกตเบิ่งเลย
ม ครับ
ปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บ
อยู่วันมาตรงกลางหน่อย
โอ้
เพิ่นยัง
ผู้เป็นผู้บุกเบิกมาอยู่ตรงกลางหน่อยเออ
ถามพี่บ่าวเจ้าเพิ่นไป
มันเบิกสี
ผู้
<laughs> เออ
พับเผาตูบอยู่
ผู้บุกเบิกนี่
ฮะ
เราในพ้นผู้บุกเบิก
ครับ
วันนี้หล่อเด้
เนาะ โอ้ตัดผมใหม่เขาทาตัวละ
ตัดผมเพิ่งมีเวลาไปตัดผมอ่ะ
ครับ
เออ
หาอะไรแนว โอ้ยป่านสัมผัสรายการทีวีเข้าไป
มา ภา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 ษาเพิ่นต่าง
เออ
<laughs>
ม้งเพิ่นคือเกาหลีพุ่นนะครับอ่า
อ๋อ
โอ้
ภาษาเมยบ้านพี่บ่าวก็ยังฟังรู้เรื่องในจักหน่อยบางคำ
อ่า
แต่ว่าอันนั้นเขาเจ้าต่างเลยครับ
โอ
โอ
บ่รู้บ่รู้เลย
้
้
มองไปทางไทยใหญ่ให้ทางจีนพุ่น
ครับ
อ
บ่รู้
อืมไปืทางจีนบ่
มมงเลยเนาะ
พวกจีนห่อ
ครับ
โอ
อื้ ม
ชนเผ่ามงแล้วก็ลาวสูง
ครับลาว
อื
อืม
สูง ขมุแม่นลาวถึง
ม
โอ
เขาอยู่ยอดผู้อย่างเดียวเขาเนี่ย
้
อยู่อยู่ภูเลย
โอ้
เฮ็ดไทย
โอ
อยู่ภูอีหลีครับอ่า
ยอด้ผู้อย่างเดียว
โอ้โอ้โอ้
อืม
ผิวดี ผิวดีครับ
โอ
การอยู่การกินนี่
บัดบัดนี้เวลาอั่นไปอั่นเสียหญ้ามันนำเขาเจ้านี่
้
บ่เฮ็ดเฮ็ดบ่เป็น
ไอ้เดินทางไปนี่บ่เมื่อยบ่เคยเห็นย่างว่าซั่น
โอ้ก็เมื่อยครับเมื่อย
บ่
พูดถึงว่าเขาเจ้าพาเฮ็ดจั่งใดอยากอยากลองเบิ่งครับ
แต่ว่าอยากเรียนรู้วิถีชีวิตเขาอ๋อ
อยากลองเบิ่งครับอยากลองเบิ่ง
อ๋อๆๆๆ
<laughs>
เมื่อยเมื่อยก็ต้องลองเบิ่งครับว่าอยากรู้ว่า
อ๋อ
อืม
เนี่ยถ้าเรามาใช้ชีวิตจั่งซี้มันมันสิรอดบ่ยอมรับเลยผม
อืมๆๆๆๆ
โอ
เฮ็ดได้แค่ส่ำนั้นครับสิไปอยู่อีหลีบ่
้
เออๆๆๆแม่นๆแต่ว่าเขาเจ้า
บ่สู้ครับ บ่สู้อีหลีครับ
อืม
ขยันเนาะเบิ่งทรงเนาะ
เขาเจ้าขยันครับ ตื่นแต่ตีสี่พู้นเดะ
อืม
โอ
ตื่นแต่ตีสี่เป็นหยังคือว่าตื่นแต่ตีสี่ช่วงย่างน่ะขอให้มันเป็นช่วงมืดมืดซะอย่าให้มันแดดซะฮอดพู้นให้มันแดดพอดีได้เฮ็ดเวียกโลดนี่คือความห้มายของเพิ่นครับ
้ อืม โอ โอ้
ถ้าถ้าเรามาย่างตอนแดดออกแล้วถึงสิเมื่อยย่างพร้อมเมื่อยเฮ็ดเวียกพร้อมเพิ่นว่าจั่งซั้นครับ
อืม
โอ
อันนี้จาก
้
ถามเพิ่นเบิ่งหั้นนะครับ
ม้งกับเมยนี่วิถีชีวิตนี่แตกต่างกันบ่
ครับ
ของคนม้งเพิ่นอยู่ดอยเนาะอยู่เมืองคนเมยเพิ่นสิอยู่อยู่อยู่กลางอยู่ลุ่ม
อยู่ระดับลุ่มบ่อ๋อ
การเฮ็ดนาเพิ่นต่างเดะครับเพิ่นเฮ็ดไร่เนาะพี่บ่าว
อืม
ม้งนี่เพิ่นสิบ่มีพื้นที่ที่ราบคือเราเดะครับ
อืม
เพิ่นสิอยู่บนดอยแล้วเพิ่นสิถางถางภูเขาน่ะสักเข้าไร่เอา
อ๋อ อ๋อ
อยู่เมยเราก็ยังดำไร่ดำนาคือบ้านเราอยู่
อืม
อืมๆๆๆๆ
จากจากที่เห็น
อื
ครับ
ม เป็นสันเนาะ
ครับแม่น
โอ้ เอาละครับพี่น้องครับ คลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
จั่งไปตามเบิ่ง
ขอบ ครับผมขอบคุณครับบ่าวเอทีมงานบรรณาขอบคุณบ่าวนิพนธ์ครับผม
ครับครับครับ
เดี๋ยวส่งขยันหมู่เข้าไปว่าพุ่น
ขอบคุณอาจารย์ยันบ้านม่วงด้วยครับเด้อ
<laughs> ให้ให้พี่บ่าว
เดี๋ยวเบิ่งลูกเบิ่งเต้าเลย
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ให้ให้
<laughs> คร
ครับสวัสดีครับ
ให้พี่บ่าวเปิดให้แล้วจั่งให้พี่บ่าวไปเอาหลานก่อน
ับสวัสดีครับ
โอเคๆๆ